มา จากคลิปที่แล้วที่เราพูดถึงเรื่องว่าเราเมืองเลยอุดรน้ำมันรอบนั้นรู้สึกว่าจะ สามพันเจ็ดร้อย มีคนมาคอมเมนต์บอกว่าพี่อาร์มเราบอกราคาน้ำมันเสร็จแล้วเราลองคำนวณดูซิว่า ตกกิโลต่อลิตรแล้วค่างานเท่าไหร่เหลือกำไรเท่าไหร่ สำหรับอาชีพนี้ นะฮะก็คือมีคนมาคอมเมนต์เดี๋ยววันนี้ อาร์มจะทำคลิปบอกเลยกันนะฮะแต่ว่าเป็นราคากลางนะครับราคาจริงเนี่ยอาร์มขออนุญาตไม่พูดแล้วกันนะฮะเดี๋ยวโดนดราม่ามันจะออกมารูปแบบนั้น ก็ คลิปนี้อาร์มเป็นคลิปที่เดินทางจากเมืองเลยไปขอนแก่นนะฮะสัปดาห์วิทยาศาสตร์นะครับสัปดาห์วิทยาศาสตร์ก็ตอนนี้เดินทางเสร็จเรียบร้อยกลับบ้านเรียบร้อยส่งลูกค้า โปรแกรมไม่มีอะไรมากก็แค่จากเมืองเลยไปมหาลัยขอนแก่นแล้วก็ ไปเซ็นทรัล แค่นั้นเองไปเซ็นทรัล นะฮะแล้วก็วิ่งวนอยู่ในมอขอนเล็กน้อยนะครับ ก็บรรยากาศก็เราต้องดูสภาพอากาศด้วยนะ วันนี้สบายๆแดดไม่หนาแต่คอมแดดไม่แรงแต่คอมแอร์ก็ทำงานตัดติดตัดติดปกติ นะฮะ ที่อาร์มพูดคอมแอร์เนี่ยมันมีผลกับอัตราการกินน้ำมันมากของรถบัสนะมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวมาดูว่าวันนี้เราจะหมดเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เราไปแล้ว สามพันสี่ อ่า สามพันสี่ เดิมปกติเนี่ยไปขอนแก่นเนี่ย ไม่น่าข้าม หกพัน ไม่น่าข้ามเลยนะ มาดูรอบนี้จะเท่าไหร่นะฮะ ก่อนที่จะไปรับลูกค้าเราก็มาเติมอยู่ปั๊มนี้นี่แหละ ก่อนจะไปรับลูกค้านะ เรามาเติมอยู่ปั๊มนี้แหละพอเราเติมปั๊มนี้เต็มปั๊บ เราก็วิ่งไปนอนที่ หน้าโรงเรียนนะจากนี่ไปหน้าโรงเรียนก็ ประมาณหกสิบกิโลนะ หกสิบกิโล อันนี้เราก็ส่งลูกค้าหกสิบแล้วก็มาเติมปั๊มเดิมที่เราเติมนี่แหละ เพราะว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะไปรับลูกทัวร์อีกกลุ่มหนึ่งซึ่งมันก็ทำให้ เราไม่ได้เติมน้ำมันอ่าตัดแล้ว อ่า สี่พันสี่ อ่ะตัด สี่พันห้าร้อย เลยลูกพี่ นะครับ สี่พันห้าร้อย โอเค รู้เรื่อง สี่พันห้าร้อย บาทได้จำนวนลิตรก็คือ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสามสิบแปด ลิตรราคาน้ำมันอยู่ที่สามสิบสองบาทห้าสิบตังค์นี่นะ นี่นะเลขนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราได้ราคากลางเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วเดี๋ยวจะลองคำนวณให้ดูว่าเป็นเงินเท่าไหร่ นะ
ก็เดี๋ยวอาร์มเอาคำนวณระยะทาง สี่ร้อยห้าสิบ ที่อาร์มวิ่งไปทั้งหมด แล้วก็หารด้วยจำนวนลิตรนะ หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสามสาม ได้ สาม กิโลต่อลิตรนะ
เป็นไง เห็นการคำนวณแล้วรู้สึกว่าอยากจะเข้ามาอยู่ในวงการนี้ไหม <laughs> นะมันน่าตื่นเต้นนะครับได้ลุ้นแต่อาร์มต้องบอกก่อนว่าราคาที่อาร์มตั้งไปเนี่ยเป็นราคาที่เป็นราคากลางที่อ่าเป็นราคากลางนะครับราคาความเป็นจริงก็จะมีบวกขึ้นบวกลงนะวันนี้เติมน้ำมันไป สี่พันห้าร้อย ได้น้ำ หกขวด นะฮะ อันนี้ก็เป็นปั๊ม พี ที นะที่ เลยนาอ้อมาอยู่ตรงข้ามกับ ค่ายทหาร ก็เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใครจะมาใช้บริการปั๊มนี้ก็ได้ นะ ก็เห็นไหม มัน มันก็ดีอ่ะ แต่ถึงว่ามันจะไม่ได้มีงานประจำก็ช่างนะ อย่างน้อยเราก็เอาเวลาที่เราพักเนี่ยไปทำอย่างอื่นอย่างนู้นอย่างนี้ได้นะนานๆเขาเรียกว่าเป็นธุรกิจเงินก้อนไหม แต่มันต้องเป็นคนที่สายอาชีพที่สายนี้ชอบในการขับรถชอบท่องเที่ยวด้วยเพราะว่าบางคนที่ไม่ได้อยู่สายนี้หรือ ไม่มีความอดทนในการขับรถน่ะ อาจจะแบบทำได้ออกมาไม่ดีทำแล้วก็หงุดหงิดทำนองนั้น ทำแล้วก็หงุดหงิดนะก็พิจารณาดูครับว่ากำไร หรือปันผลในการลงทุนลดราคา สอง สามล้านสี่ล้านเนี่ย กับกำไรลักษณะเนี่ย เป็นยังไงนะครับนะลองคิดกับตัวเองลองดูนะถ้าใครมีงวดรถหนักๆเดือนหนึ่งแต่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 ต้องบอกงี้นะกำไรที่พูดมามันเป็นแค่ตัวเลขนะนี่อาร์มวิ่งงานมาเนี่ยอาร์มเจอมาห้างานเนี่ยเป็นงานเงินเซ็นเครดิตหมดเลยต่อกันเลยอะนะครับ ซึ่ง ที่เติมน้ำมันเนี่ยควักเงินสดนะ ควักเงินสดเท่านั้นเดี๋ยวมีเครื่องเสียงต้อง บิวสักนิดหนึ่งเนี่ยก็ต้องเงินสดอีกเนี่ย แต่เงินที่เราวิ่งงานยังไม่ออกนะฮะ อ่ะ โอเคครับสำหรับวิดีโอนี้เล็กๆสั้นๆน้อยๆเนาะตอบคอมเมนต์พี่คนมาถาม อาร์มคิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนนะ ไป พักผ่อนเดินทางกันต่อ